เดี๋ยววันนี้จะไปเดินงาน2งานกันนะครับใน2งานเลย ก็เดี๋ยวดูว่า ทั้ง2ที่จะเป็นยังไง ฝนวันนี้เรียกว่าตกแบบ ไม่ใส่ใส่รองเท้า <laughs> ทำไงอะก็ยังพอไปไหนมาไหนได้นะ แต่ว่า ให้ดูสกปรกโอ้โห แฉะไปหมดเลยดูดิ ดูพื้นงานสิ นี่ ก็ ที่เขาใส่รองเท้าสวยมานะ ก็โดยสรุปแล้วงานมันเหมือนเดิมอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยมันเหมือนเดิมทุกอย่างที่จัดงานจัดร้านเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมเนี่ยก็ เล่นเหมือนเดิม นะครับ ไม่ต่างจากเดิมเลยนะ ผม ก็ ออกมาจากตัวเมืองแล้วมาดูกันว่าที่แหลมงอบได้มีอะไรยังไงบ้างไปกันเลย ก็คล้ายๆกันเนาะกับที่หน้าเมืองเพียงแค่มันจะโล่งกว่าเพราะว่ามันจัดบนถนนนะฮะมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันโล่ง ก็งานสองงานเนาะพามาเดินหมดเลยก็ได้เห็นแล้วว่าแต่ของกินก็เยอะอยู่ครับใครที่ออกจากบ้านแล้วยังไม่ได้กินอะไรเยอะดูว่าปากเลยไอติมอ่ะ นะครับโอเค